แล้วผมบ้านผมมันจะเลี้ยวไหมล่ะพี่พี่จะมาเที่ยวแต่ขวาเงินเจ็ดหมื่นห้าคืนอยู่นี่ เอาไปเลยแสนห้าเอาจะโอนมาเติมอีกเจ็ดหมื่นห้าจะรีวิวให้
อืม
เพื่อเพื่อขายเดิมก็เพื่อเพื่อขายดีกว่าเดิม
ขายดีกว่าเก่า
จริงๆแล้วอ่ะมันสองมันสองปีแล้วอ่ะมันโมฆะตั้งแต่ปีแรกแล้วพี่การทำงาน เนี่ยบ้านผมเนี่ยพี่พี่มาดู พี่คนสวย จะมาไลฟ์ผมไม่ฟ้องพี่นะผมอันนี้ผมกำลังจะสร้างหอพัก เนี่ยผมหอพักผมก็ต้องหาเงินมาสร้างอีกเนี่ยผมก็ต้องไปแหกปากร้องเพลง พี่โอนมาเติม
โอ๊ยมาเจอ
โอนมาเติมอีกเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่จะได้เลย พี่จะได้ รีวิวแล้วผมจะรีวิวพี่เลิศๆเลยเผื่อๆพี่ได้ขายห้าแสนเป็นล้านหมดเลย
เลิศเลย
เอาไม่ยอดล้านนะแต่ว่าพี่ต้องเอามาก่อนเจ็ดหมื่นห้า อันดับแรก
สวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันท่าน เนี่ยพี่ผมก็ต้องมาทำคฤหาสน์ผมอีก อันนี้คือ จำไว้ว่าตัวนี้ผมจะทำเป็น จุดถ่ายคลิปรีวิวบ้านผมนี่ผมทำมานี่ผมก็ต้องได้ขึ้นเด้ค่าบ้านผมก็ต้องรีวิวบ้านจนว่าได้ขึ้นเด้อืม ทุกไม้นี่ผมจะเป็นสวนพุ่มหมอกพุ่มไม้ตรงนี้คือเป็นสวนหมดเลยเป็นสวนอังกฤษหมด
เป็นสวนนงนุช
เห็นเห็นแบบเป็นสวนต้องหนดพี่น้อง นี่แต่คนขอนแก่นของแท้โอนมาเติม
มาเลยมารีวิว
โอนมาอีกเจ็ดหมื่นห้า จริงๆพี่เอามาอีกเจ็ดหมื่นห้าผมจะรีวิวให้เรื่อยเลยแต่ว่าพี่มาขอเงินคืนอย่างเงี้ย แล้วใครจะมาจ้างผมพี่ ผมไปร้องเพลงแหกปากอยู่หมอลำผมก็เหนื่อยตายพอแหงแล้วนี่ ผมจะไม่ได้เอาลักรถคันนี้ไปขายตีดี สี่หมื่นห้าได้ได้ถึงได้ไหมนี่
ขอไฟแนนซ์
เอาไปเข้าไฟแนนซ์หน่อยยืมหน่อยจ้ายืมรถแน่จะไปเข้าไฟแนนซ์จะไปเอา
เงินขึ้น
โอนเงินขึ้นมาเจ็ดหมื่นห้า มัดจำแล้วกับสิมาเปลี่ยนอย่างสี่เนาะคนเฮา
คนดูสองหมื่นครับวันนี้
โอ้โห เนี่ย ผมจะบอกช่างแล้วนะงานหน้าต่างออกให้หน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าต้องเอาเงินไปจ่ายค่ามา คืนเข้า โอ้ยนอกเกิดมากกับว่า เคยพอเคยเห็นอะไรก็ได้ อะไรเห็นก็ได้เห็นอะไรบ่เห็นอะไรอะไรบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้อง แหล่ชัดบ่นี่คือเป็น
ครับ
เป็นกระ เป็นกระ ตะกร้า ทุกคนอยากซื้อยาดมผมไหมล่ะอยากอุดหนุนยาดมผมไหม เอาอย่างนี้ ไหนไหนไหนก็ไหนๆแล้ว อุดหนุนไข่บอพี่น้องยาดมแต่ว่ากระปุกเล็กนะอันนี้เป็นตัวโชว์เป็นกระปุกโมเดลโมเดลโมเดลลิ่งโมเดล สร้างก็ใส่เนาะเสียงานหน้าต่างไปขายจ้าจะเอาเงินมาจับไปขึ้นมันขึ้นเจ็ดหมื่นห้าหน้าต่างช่องนึงก็เกือบเจ็ดหมื่น เฮ็ดจังไหนล่ะจังเสียน มีปัญญาให้เพื่อนน่ะพี่น้อง เอฟซีบางไหนเนี่ยล่ะ
เอฟ ซี ว่ามีแต่หัวเราะ
ยืมรถนะจ้าจะไปเข้าไฟแนนซ์ <laughs> ลูกผู้ใดนี่ยืมไปขายแน่สิไปเอาเงินมาจ่ายค่ามาจำเพิ่นเจ็ดหมื่นห้า บ่มีบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ ขายแน่สิไปเอาเงินมาจ่ายค่ามาจำเพิ่นเจ็ดหมื่นห้า บ่มีบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ ดมฟินแหงดมแล้วมีแหงใจ วันนี้ขอปิดยอดได้ไหมวันนี้ขอหมดเกลี้ยงได้ไหม
เที่ยง
วันนี้ขอหมดเกลี้ยงให้กำลังใจผู้ใหญ่ได้ไหม
ราคาลงด้วยนะ
ราคาลงเหรอตอนนี้
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ป๊าดราคาลง
ราคาจะอ่านเรื่องคิดเอง
ราคาลงตีนี่ เอ้ยหมาน้อยลูกบักลามันนี่มาหลักกูรักมาขายแล้วบัดนี้กูหูแล้วบัดนี้มาเร็วเร็วเร็ว มาไปขายเร็ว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 
ส่งฟรีด้วยวันนี้ครับ
ตี
แมน
ยาดมฟินแหงตอนนี้ขออนุญาตผมขอหมดได้ไหมออเดอร์ผมตัวนี้มีมีเท่าไหร่ สต็อกมีเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณสองพัน
ซอกหมูสองพันโอ้
ก็อยากอายขายดิ
ยาดมสองพันนะพี่นะ
ขายห้านาทีนะครับ
งานหน้าต่างก่อน จะไปขายจะนั่งนั่งขายพี่น้อง งานหน้าต่างก่อน ค่อยไปสองหมื่นตี
สองหมื่นครับ
สองหมื่นงานหน้าต่างก่อนลูกค้าจะมาขอมาจำคืนโอ้กูก็ไม่เคยเห็นดอกอันนี้สิก็ได้ เถื่อเด็ดในชีวิต เอาอันนี้มันออกว่าได้ติดหน้าต่างอันนี้ เพิ่นงงบ่นี่เพิ่นก็จะพิมพ์บ่นี่
ห้านาทีครับ
สร้างเพิ่นปีแต่ต่างอันนี้คือออกไปเลยอ๋อ เป็นประตูหรอ เขาติดผิดหรือเปล่ามันต้องออกให้ได้นะเนี่ยประตูมันออกไม่ได้นี่ แมนบแมนบบาหรือว่ามันพันเหลว
อยากเป็นแบบนี้
เขาปิดติดหน้าต่างปิดแน่เลยมันต้องออกได้นะนี่ ไหนบอกมาเขาเมนเนี่ย ผมขายเนี่ยขายดมฟินแหงนะครับ เจ็ดสิบอุ้ยเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ส่งฟรี
เจ็ดสิบเจ็ดบาทส่งฟรี กระปุกนี้เป็นตัวอย่างนะครับมันของจริงไม่มีขายของของจริงเป็นอันเป็นขนาดเล็กขนาดขนาดพกพา หน้าต่างติดผิดแน่เลยมันมันต้องออกได้นะจริงๆนะเป็นเป็นประตูเปิดออกไป เพิ่นสั่งผิดที่นี่สร้างเพิ่นสั่งผิด
ไม่
มันเป็นแบบเหมือนเป็นสีได้มั่งแล้วมันออกบ่ได้เนาะสิออกปองได้มองออกอยู่ข้างหลัง
ปีนออกหรือเปล่า
โอ้ยออกยังสี่ตี ออกไปยังงี้เหรอไม่ได้นะ
มัดจำคือการล็อกคิวจองคิวเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์คนอื่น
ครับเดี๋ยวเอ่อบอสครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ขอรบกวนเวลานิดนึงครับบอส
ครับผม
ผมว่าอยากให้ให้บอสถามเบื้องเรื่องเงินบัวผมนะครับนั่น
ช่างบัวเนาะ
พร้อมเดียว ครับ ที่ยกเลิกงานผมที่แรกๆเลย
คนไหน ใช่ไหม
ครับ ผมผมรับคำสองล้านครับบอส
มึงอยากซื้อเป็นบ่
อ่า
มีปัญหามีปัญหาคือกัน มันมี คนหนึ่งที่ว่ารับงาน เป็นรองจากเจ้าของเจ้าของ ผู้รับเหมามันบ่
ครับ
แล้วนี้นะมันบ่ปัญหาเดียวกันที่เกิดขึ้น อะไรกันบ่
อันเดียวกันครับ
อืม
ก็คือถ้าก็จะให้ผมเนี่ยผมไปขอแค่ไอ้ที่ผมติดเป็นไป
อืม หมายความว่า ตอนเนี้ยที่ข่อยได้ยินนะคือข่อยเอาเงินจ่ายเจ้าของผู้รับเหมาใช่ไหมผู้รับเหมาเอาไปจ่ายคนที่เอาผู้เจ้ามาใช่ไหมแล้วเขาไม่เจ้าจ่ายไม่จ่ายเจ้าใช่ไหม
ครับ ครับ
มีช่างฉาบเหมือนกันที่ไม่ได้
ตอนนี้ก็ไปไหว้กันตลอดเลยทุก
อืม
ทุกเช้าเลยครับ
เดี๋ยวใครจะตามให้เด้อ
ผมอยากคุยแต่กับเฒ่าแก่เพิ่นก่อนตอนนี้
โอ้ตะกร้าเดี๋ยวคุยให้เด้อไอ้
ครับผม
มีมีประเด็นอะไรแน่
มีสีกระเบื้อง บัวบัวคือเจ้าแรกแหละครับ
อืม
นี่คือเจ้าที่สองยังไม่ติด
ที่ปัญหาใช่ไหม
ครับ
โอเคเราตามให้
เมื่อวานผมก็ขอบัญหมายเลขบัญชีผมไปเฒ่าแก่ว่านเมื่อวานเมื่อก่อน
ว่าอะไรล่ะ
สองนาทีนะครับ
เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวดูแลพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้เด้อเดี๋ยวตามให้เด้อ
ครับผม
เพราะปัญหานี้น่ะเพิ่งเพิ่งเคลียร์ไปเหมือนกับว่า จ่ายเงินไปแล้วแต่บอกกระจายเงิน เจ็ดสิบเก้าบาทแต่วันนี้เหลือเท่าไหร่ครับทุกคน
ตอนนี้ห้าร้อยสิบเก้าออเดอร์แล้วครับ
ห้าร้อยสิบเก้าออเดอร์ สองพัน ชิ้นมีแค่ สองพัน ชิ้นเนาะ
ใช่ น่าจะ
มีแค่ สองพัน ชิ้นดมแล้วแบบเป็นกลิ่นวัยรุ่น กลิ่นวัยรุ่นบ้านเฮาพี่น้อง
ของหมด ของหมดรอบนี้รอนานอยู่นะครับ
รอเท่าไหร่รอกี่วันเท่าของหมดรอนี้ฝนจะตกนะนี่ ฝนจะตกพี่น้อง ฝนจะตกฝนจะตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้อง ยาดมฟินแหงนะครับใครจะเอากดตะกร้าเลย
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
หาเงินซอยแน่จ้าเสียเงินเจ็ดหมื่นหาไปขึ้นเพิ่น
ขึ้นบอปัตตานี
บอกขึ้น บอกคือโอ๊ยฝุ่นฝุ่นขี่ฝุ่นขี่ลม ลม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 วาย
ให้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พี่น้องขี้บวช โอ๊ยนอกกูกระไดมันขออย่างนอกสีนอกกู ฝุ่นมาก
สั่งแล้วจ้า
พี่น้องก็มาเจอพายุ ยาดมฟินแฮโอ้พี่น้องขี่ฝุ่นพายุมา พายุมาหนีหนีพายุเร็ว โอ้พายุมาพายุมา พายุมาพี่น้อง เอาเข้าไปเนี่ยเพนยัง
อ่ะมันหลุด
หลุดติ ยังหลุด
ตะกร้ามันต้องปรับเรื่อยๆ
โอ้ ระบบไม่ระบบ โทรศัพท์กับข้างพี่น้อง ชัดไหมสัญญาณชัดไหม รีบวิ่งขึ้นรถเร็วๆป่ะนะ
สั่งแล้วจ้าสั่งแล้วจ้า
สัญญาณชัดป่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ มีรถมารับแล้ว
หมดเวลาแล้ว
อ่ะ เห็นเราไม่ได้เตือนเปิดกล้องมา ใช่ละพี่น้องกล้องหลังไปอยู่ใช่ละ กล้องหน้าไปอยู่ใช่ละ พายุมาอุลาช้ำหนัก บอยไปให้คอมเมนต์เลยผ้ากระตุกมากลมมันลม มันลมมันลม มันลมพี่น้อง ลมมากตอนนี้ ขออนุญาตถอดไมค์ออกก่อนเด้อ
ลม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 
เอาอันนี้ลงเห็นไหมเสียง ป้าหนาขึ้นหน่อยแท้ฟิวเตอร์อย่างนี้ ฟิวเตอร์อย่างหนาว่ามัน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 คือคู่ไก่แก้วแท้ หน้าเล็กมาก
กายแก้วไปอยู่ไหนเหรอ
คู่ไก่แก้วมากเอาลงยังไงเนี่ยความหน้าเล็กเนี่ย หนามันเล็กโพด มันคือคู่ไก่แก้ว
พวกไข่แก้วกันหายเลย
สวัสดีนะครับใครสนใจยา ดมฟินแฮงสามารถกดตะกร้าได้นะครับอุดหนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พรีเซนเตอร์ใครครับพรีเซนเตอร์ใครครับใครเอ่ย ถ้าไซส์จริงเอาขอดูไซส์จริงหน่อยน้องบาสไซส์จริงอยู่ไหน ขอดูยาดมไซส์จริงอันนี้ไซส์จริงนะครับเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับที่เราถือเป็นโมเดลเพื่อชัดเจนเพื่อเวลาไลฟ์สดจะได้เห็นชัดๆว่ากล่องสีอะไรกระปุกสีอะไรนะครับ อันนี้นะครับ สีฟ้าขาวนะครับผมเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นยาดมที่กำลังติดกระแสมาแรงมากตอนนี้ มันคือมีเหรียญบาทใช่นี่นะตี
มันเอาใส่ไว้กันลม
เอกลักษณ์ไงกันหาย
มันแมนประดับทั้งเหรียญบาทมั่วมาศาสตร์เดียวเนี่ย
ก็ล้างแล้วไปอาบน้ำด้วยกันอยู่
โอ้
กระดมแล้วก็บ่มีสติ
นาตีใส่เหรียญบาทเข้าไปได้นี่
เหรียญสิบเหรียญสิบให้มีมูลค่าขึ้น
เหรียญสิบตีเอาเอาเอา
ได้แพงกว่าหมูบอก ก็ได้แพงกว่าเพื่อน
ก็เลยเป็นอันนี้แมนยังก่อน
ฮะ มาเหรอ
ก็เลยเป็นตอนนั้นแหมเขาเอิ้นอะไรนะที่ที่เป็นพวกเหล็กเข้าไปในร่างกายเขาเรียกว่าอะไร
บาดทะยาบาดทะยักติ
อีกอันหนึ่ง
อะไรนะ
จักละ
ธาตุเหล็กเหรอ
ธาตุเหล็กบอก
โอ้ย มันไม่ได้กินไม่ได้ดม
จักยังล่ะบ่รู้บ่รู้กันล่ะ เบฟไม่ได้อ๋อเบฟบอยูจ้าเพิ่นไปถ่ายละครมื้อนี้พี่น้อง วันนี้นางถ่ายละครทั้งวันจ้านางไม่ว่างมาเล่น ติ๊กต็อกน้ำดอกมื้อนี้ นางบ่ว่างน้ำดอกมื้อนี้ อันนี้ยาดมนะครับฝากด้วยนะครับหอมมากทุกคนเป็นยาดมที่หอมจริงๆแล้วก็อยากให้ลองดูว่าทำไมมันถึงขายดีมากแล้วทำไมคนถึงกลับกดสั่งซื้อซ้ำเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้ลองดูเพราะ กระแสมันไม่ได้ยาดมไม่ใช่แค่กระแสเนาะถ้ากระแสคือขายเขาเดียวก็ คนต้องรีวิวสิว่าไม่เอ้ยบ่หอมดอก ยาดมที่ยังกับธรรมดาน่ะแต่อันนี้คือคนพูดถึงเยอะมากแล้วก็ลูกค้ารีวิวเยอะมากแล้วที่สำคัญลูกค้าอวยฉ่ำมากหนึ่งเนี่ยเป็น เอฟ ซี สองคนติดตามเขาก็ ชมอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคนที่เขาไม่ใช่ เอฟ ซี อ่ะที่ไปอ่านรีวิวอ่ะเขาว่าเออมันหอมเขาไม่เคยดมยาดมมาก่อนแต่เขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออ เปิดตัวแนวติปะ
มา
นั่งใส่นี่ นั่งใส่ห้อง
พี่แซมนั่งไหนอ่ะ
สวัสดีนะครับหอมมากใช่ครับ หอมจริงๆครับ นั่งในห้องแอร์บอก อาที่เอากระเป๋ากูไม่นะไม่มีขากล่องไม่หัน กูลืม ขากล่องในกระเป๋าไม่เห็นเนี่ย นั่งนั่นนี่บอกพี่ตาเฮ้ามันบอก เขาเสียงดังในบ่นี่ เสียงดังน้ำเพิ่นในบ่
ไม่นั่งนอก
แต่มันลมนะข้างนอกเป็นเป็นแต่ฝนตกอยู่
เพราะนั่งได้มีเวลาแสงเข้า
อะไรนี่เข้าเซเว่นจ้าพะนะ อยากเข้าอยู่ครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่มีของของผมมองตรงมัน มันขายดีจนแบบว่า บ่สามารถผลิตท่านตอนนี้พี่น้องกำลังเร่งผลิตอยู่ กำลัง กำลังเจ้าเร่งผลิตอยู่นะครับ กำลังเต้า กำลังเต้าอยู่ แม่เราเสียงอะไร อุ้ยลืมกับ สั่งใหม่ดิ
สั่งใหม่ไหม
สั่งใหม่ก็ได้จะได้อุดหนุนเพื่อน
อยากอะไร
พี่ครับเอาเป็นสองแก้วนะครับ
อันสมตีด้วยอย่าง
ส้ม
โอ้ จะสู้ตัวให้อะไรพอเอ้ยมันสิ พอแซม
พอแซมค่ะ
พอแซมคนหล่อให้ตั้งใจเดาตาเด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 า อุ้ยคือเปิ้นเบิ้ลแต่เมื่อนี่คือบัตรสาธารณะแต่เมื่อนี่
ทาแป้งพร
ขอแบบเล็กพกพาง่าย พี่อันนี้ไม่ใช่ของจริงอันนี้คือของโชว์ อาร์ตี้ขออยู่อะไรนะจ้าลูกค้าเพิ่นยานเพิ่นของเพิ่นเห็นอะไรเนี่ยเพิ่นยาน บีบีไปใส่นอ ไปแล้วกับเจนนี่เลย ผมย้ำว่า ผมย้ำว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของพี่เจนนี่ในการทำผลงานในการสร้างปรากฏการณ์ให้เพื่อนที่ไปเรื่อยพี่น้อง มุเจ้า บ่ต้องไปบอกเพื่อนคนนี้ไปแล้วเล่าใครอยากไปเขาก็สิไปเองแต่ที่เนี่ยพี่เจนนี่เนี่ยชวนข่อยหลายเทื่อแล้วข่อยบ่ได้ไปเพราะหนึ่งผมมีหน้าที่สอง ผมจะไปแย่งคิวทำไมอ่ะพี่น้องสินค้าผมก็บ่ได้ ก็บอกตัวว่าสินค้าตัวเองก็ไม่ได้ลำบากให้คนที่เขาแบบว่าแบรนด์ใหม่ด้วยแล้วก็แบรนด์ที่เขาอยากเปิดการมองเห็นทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่า
ไม่มี ไม่มี
บอก ผมมองว่า
ยูสได้
ผมมองว่าเปิดโอกาสให้กับแบรนด์ใหม่ๆต่างๆเราน่ะมันเรามันเป็นอินฟูอยู่แล้วเราไม่ต้องไปแซงคิวกับเพื่อน อันนี้ไม่ใช่ว่าตัวเองว่าตัวเลยแต่ว่าลูกเรื่องกันอยู่แล้วมีคนดราม่าได้ว่า อันนั้นอันนี้นะนี่ไม่ไปนะนี่ ก็บอกเลยว่ายกตัวอย่างว่าถ้าไปน่ะถ้าไปยังไงก็ไปได้อยู่แล้ว แต่ให้โอกาสของคนคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเจ้าของแบรนด์ ซี อี โอ ต่างๆอะไรเงี้ย อืม เออ อย่าดราม่านะว่า เมื่อคืนนี้ผมเลยยกตัวอย่างอยู่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างความ ยกตัวอย่างความสนิทสนมกันว่าคันเป็นความรักคิวปกติบอยรักคิวอยู่บ่สิสมมติเอฟซีก็ว่าไปพูดอย่างนั้นทำไมเขาก็เสียหายกับว่าได้ไปกับว่าว่าได้ไปคุณโทษมานั่งอยู่แต่ว่าได้ไป พูดถึงมาอันนี้ขนาดจริงนะบอกก่อนมันจะตะย่านพูดเออ ขนาดจริงอันนี้ขนาดจริง ดมดีมาก
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนี่ไซส์
ดมดี
นี่ไงใช้ไม่แซม
อันนี้อันนี้นะอันนี้ไซส์ผู้ยันฟินแลนด์
อันนี้ไซส์เป็นแซม
อันนี้ไซส์แม่แซมมี่โอ้ อันนี้คือไม่มีขายนะครับไม่มีขายอยู่จริงอันนี้ไม่มีขายอยู่จริงเพราะว่ามันใหญ่เกินจริงแล้วมันเป็นแค่ของโชว์เป็นโมเดลของทางแบรนด์แต่นี่ของจริงอยู่นี่อ่า อันนี้ฟินฟินแห้งอันนี้
ฟินเฮง
<laughs>
หอมมาก
นะครับ ลูกค้ายังไม่กดยืนยัน
อย่าลืมกดยืนยันเด้อ พี่น้องสั่งแล้วค่ะผมผมไม่ได้บอกว่า อย่าไปเวลาอัดคลิปผมไปลงนะล่าล่าสุดเมื่อคืนมีคนตัดไปช่วงว่าเออข่อยก็บอกเข้ามา ยกตัวอย่างนะว่าถ้าจะไปตอนนี้ไปได้เลยบินไปเลยคันที่ไปแบบว่าตอนนี้พี่เจนี่มันคนดูเป็นแสนนะสินะคนดูพี่เจนี่เป็นแสนเป็นแสน ก็กระบอกแค่นี้แล้วก็เปรียบเทียบว่าคันไปไปขออะไรคิวมันกับสิบไพรัตอยู่บ้านบอหรือพนักงานเลยสินะแต่ต้องฟังให้จบว่าสุดท้ายแล้ว ข่อยก็บอกไปเพราะว่าให้เขาผู้อื่นไปซาข่อยมีงานมีการน้องข่อยคือกัน
ดูผลกระแสหรือยัง
ข่อย ว่าไงอ่ะ
ไม่ที่เขาบอกว่าที่ให้ดารารัดคิวน่ะเพราะอะไรรู้ไหมเออ
เรตติ้ง ไม่งั้นคนอื่นขายของไม่ได้
ถูกเขาเขาก็จะ
แต่อีพวกดราม่าไปด่าฉันว่า อันพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเจนนี่ไม่เคยรัดไม่รัดคิวให้ใครแต่ว่ารู้จากการแผนการตลาดไปว่าถ้าไม่มี influ เลยอ่ะ
คนก็ไม่ดู
อีกคนเราที่จ่ายห้าหมื่นห้าหมื่นเนี่ยจะได้ขายบอมันก็ต้องเข้าใจเขาพร้อมไหมล่ะ
แมน เขาเขาเขาจะเขาจะหยอดดาราทีละช่วงแล้วก็แล้วก็ขั้นด้วย สินค้าตัวน้อยๆน่ะสองสามแบรนด์แล้วก็เป็นดารา
ก็เพื่อผลประโยชน์
ใช่
สองสามแบรนด์แล้วก็เป็นดา
ของเขานั่นแหละ
ถูก
พอแบรนด์น้อยๆนี่แหละจะได้ผลประโยชน์จากดารากา
จะไม่มาเป็นอินฟูอินหยังว่าเข้าใจการตลาดอิหยัง
เขาว่าเห็น
ไม่เอานะ
เลื่อยเปื่อยดอก
เอาไม่ก็ได้ครับ
ชูนเหล่านี้นะ
ขอบคุณนะครับ
ด่าเข้ามาสันว่า
ขนมมา
ใช่ไหม
คิดแค่คิดก็ผิดแล้วพะนะผิดอะไรคะหล่อนหล่อนไม่รู้เรื่องอะไรหล่อนจะมาดราม่าฉันอีหยังอันดับแรกถามก่อน เขาก็บอกว่าเออเขาบอกไปเด้อเพราะว่าเขายากแต่ขันเขาว่าอีเขาสิไปอยู่แต่ว่าไปเอายังไปขายเพิ่นอย่าดมข่อยลำพังข่อยขายเองกับขายบ่ทันเดียวข่อยจะเอายังไปขาย
ผลิตรอได้ยี่สิบบาทนะ
อืม ผลิตเพราะได้เบาไปส่วนเบิดแล้วสินะ <laughs> ดาราศูนย์นี่ <laughs> ดาราศูนย์นี่จะเป็นคือคนธรรมดาศูนย์สี่ศูนย์เป็นก้อนเป็นก้อนขึ้น ศูนย์คนเมืองหลายๆต้องศูนย์ขึ้นอีก
ฮัลโหล
คนปกติศูนย์กับดาราศูนย์มันคนละแบบดิ คนปกติศูนย์นี่สิแบบปกติแต่ว่าคนดาราศูนย์นี่สิศูนย์เป็นก้อนศูนย์ออกกล้องแห่งคนเมืองหลายแห่งศูนย์กว่าเก่า แห่งโกตากาแห่งศูนย์ก็แห่งศูนย์ดี แห่งซื้อยาดมใครเนี่ยแห่ง บอกเลยนะว่ายาดมของเราตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งล้านกระปุก ตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งล้านกระปุก ดาราศูนย์คืออะไรคะ ดาราศูนย์แปลว่าดาราโมโห คือคนปกติโมโหจะแบบโมโหทั่วไปแต่ว่าเวลาดาราโมโหดาราร้องไห้ดาราเนี่ยจะเป็นก้อน เป็นเป็นเป็นเต็ม full option ยิ่งมีกล้องก็จะแบบ <laughs> อย่างสินะเข้าใจไหม บางที่ต้องเข้าใจด้วย อ๋อดาราห้ามศูนย์ เบียร์คำสิงเบียร์คำสิงว่าดาราห้ามศูนย์
ดาราสูเราจะได้ตังค์
เออ เปิดโอกาสให้กับคนที่ ผมเข้าใจนะว่า